สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาสินีอุดอิน นักศึกษาชั้น ปวช สอง แผนกเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ สาขาโยธา วันนี้จะมาสาธิตวิธีการตั้งกล้องค่ะ ก่อนอื่นเราต้องนำตัวกล้องมายึดกับขาตั้งกล้องก่อนนะคะ จากนั้น ให้เราตั้งขากล้องให้อยู่ในระดับสายตาของผู้อ่านค่ะ อ่าโอเคค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับส่วนประกอบของตัวกล้องก่อนนะคะ ตัวนี้คือขาตั้งกล้องค่ะ ตัวนี้คือฐานกล้อง ตัวนี้คือควงปรับระดับค่ะ ตัวนี้คือควงปรับละเอียด ส่วนตัวนี้คือตาไก่นะคะ ตัวนี้คือตัวปรับความชัดค่ะ ค่ะ และอีกตัวหนึ่งคือตัวปรับสายใยค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการตั้งกล้องระดับนะคะ โดยให้ทำการเลือกควงปรับระดับมาหนึ่งคู่ จากนั้นให้หมุนตาไก่ให้มาอยู่กึ่งกลางระหว่างควงปรับระดับคู่ที่เลือกไว้นะคะ จากนั้นให้ทำการหมุนให้ฟองกลมนะคะ ไปอยู่ด้านตรงข้ามหรือด้านเดียวกับควงปรับระดับด้านที่ยังไม่ได้เลือกนะคะ โดยหากหมุนเข้าให้หมุนเข้าพร้อมๆกันค่ะ หากหมุนออกก็ให้หมุนออกพร้อมๆกันนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ระดับฟองกลมก็ไปอยู่ด้านตรงข้ามแล้วนะคะ จากนั้นให้ทำการหมุนควงปรับระดับด้านที่ยังไม่ได้เลือกนะคะ หมุนให้ฟองกลมเข้ามาอยู่ในตาไก่ค่ะ ตอนนี้ฟองกลมก็ได้เข้ามาอยู่ในตาไก่แล้วนะคะ จากนั้นเราต้องเช็คก่อนค่ะว่า ฟองกลมนั้นจะไม่หลุดออกจากตาไก่ค่ะ โดยหมุนจานองศาไปที่ศูนย์องศาก่อนนะคะ แล้วหมุนเช็คทีละเก้าสิบองศาค่ะ แล้วดูแล้วดูว่าฟองกลมหลุดออกจากตาไก่หรือไม่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่หลุดนะคะ เช็คทีละเก้าสิบ ต่อไปเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ ดูโอเค เมื่อเช็คระดับเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการปรับสายใยค่ะ โดยนำมือบังหน้ากล้องไว้หนึ่งข้างนะคะ และทำการปรับสายใยให้คมชัดค่ะ จากนั้นก่อนอ่านค่านะคะ เราจะต้องปรับความชัดของตัวกล้องก่อนทุกครั้งค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการตั้งกล้องระดับค่ะ ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ